บรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคนหกโมงเช้า เจิมตื่นขึ้นมาก็ถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่ง ตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็เลย ที่มาเก็บสตรอเบอรี่ล่ะค่ะ เพราะว่านกคุณนกน้องนกมาแล้วค่ะ ยังบ่ได้เอาผ้าคลุมแหม ตื่นขึ้นมาก็มาจิกอยู่นะย้านเบิดก่อนซั่นเด้ค่ะ ก็จะต้องมาเก็บก่อนน่ะ มากินแล้วค่ะว่าแต่สิบ่มากิน ค่ะเอามีหมอกยามเช้าอยู่ตัวนี้แหม ก็ว่าสิบ่อยากเก็บยามเช้าปานใดเดะล่ะ แต่ก็สิต้องเก็บเด้อเนี่ย เพราะว่านกมากินแล้ว นะคะ สิมายืนไล่จั่งใดแล้วเนาะอือ ก็ว่าสายๆค่อยสิมาเก็บซั่นเด้ค่ะทุกคน เมื่อวานนี้บ่ได้เก็บ เก็บกินแค่หน่วยเดียวเท่านั้น เออบรรยากาศยามเช้าค่ะเบิ่งอะ อากาศดีมากเลยค่ะตื่นสายมากก็สิมีลมที่นี่เนาะ ตอนเช้านี้ยังบ่ทันมีลม มาเบิ่งหม้องนี้ค่ะทุกคน มาเบิ่งซอยกันแหน่มันคืองามแท้ โอ้ยจะแม่นงามมันอยู่พุ่นน่ะ ทุกคนเบิ่งเอา สวยจริงๆ สายมาก็จะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีก ตอนเช้านี้ก็ถ่ายก่อน ถ่ายไว้ก่อนค่ะ มีหมอกยามเช้าอากาศเย็นนี่ค่ะทุกคน อือหือน้องนกก็กินเลยนะ ว่าแต่จะบ่มากินมาจิกกินแล้วค่ะน้องนก อือกินเป็นพุ่มเป็นพวงฝั่งนั้นหมดเลยนั่น เอามาค่ะมาเก็บก่อน ก่อนสิไปเก็บไอ้สตรอเบอรี่ก็มาเบิ่งวิวรอบๆบ้านก่อนคือเก่าล่ะค่ะทุกคน เห็นไหมอันนี้ก็ตอนเช้านั่นเด้ค่ะ ยายเจิมก็ย่างออกกำลังกายวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปถนนใหญ่ได้มื้อนี้ไล่นกค่ะ ไล่นกมากินสตรอเบอรี่แล้วแล้วจะได้เอาผ้าไอ้สี เขียวมาปิดค่ะ นกฮูหมองแล้วหมองของแซ่บแล้ว โค้งมาทางนี้ก็ป่าป่าเห็ดอยู่พุ่นค่ะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะมื้อนี้ อากาศยามเช้าก็ดีดี เห็นบ่ค่ะ อืม ไปค่ะไปเก็บสตรอเบอรี่เห็นบ่ค่ะทุกคนน้องนกเพิ่นฮู้หม้องกินแล้วเพิ่นก็มากินแล้วเห็นบ่เนี่ยจังซี้ เนี่ยแบบเนี้ย เอาเก็บไปวางไว้ให้น้องนกกินนะพุ่น แล้วก็จะเอามาปิดแล้วผ้าเขียวๆถ้าบ่ปิดก็บ่เหลือแล้วค่ะ กินหมดเลยวันนี้แหละ พระเอกยังบ่ทันตื่นเลยค่ะยายเจิมตื่นขึ้นมาเห็นนกก็เลยฟ้าวมันย่างออกกำลังกายแล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่น่ะนี่เห็นบ่มาจิกแล้วเห็นบ่ล่ะ เนี่ยเริ่มมาจิกแล้ว อืม มาจิกเราก็กินบ่ได้เด้เนี่ยถ้าจิกแบบนี้นะบ่เอาดอก เอาไปให้นกกินซะเอา นี่ลูกนี้มันใหญ่ดีแต่เบิ่งดูทุกคน ใหญ่จังเลยเห็นไหม อือหือ ลูกนี้เสียดายเนาะ ถึงอย่างดอกเอาไปวางไว้ให้นกกินนะ เก็บไป นี่ทั้งนี้ก็ไม่เจาะเลย เห็นไหมทุกคนเจาะหมดเลยค่ะ เก็บออก เก็บสดๆจากสวนสตรอเบอรี่ด้วยค่ะโอ้ยมากินหมดแล้วพระเอกเอ้ยตื่นมาเถอะ มาเอาผักเขียวๆ กันไว้ น้อยๆก็กินน้อยๆนี่ค่ะ เก็บไป ถ้าไม่เก็บน้องนกจะมากินหมด โอ้โดยผลน้อยใหญ่แท้ มาค่ะเก็บใหญ่ๆ อืม นี่นี่ก็น้อยใหญ่ค่ะ ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเก็บได้สตรอเบอรี่ หนีน้องนก แล้วก็จะเอาผ้ามาคลุมน้องนกกับบ่ได้มากินอีกดอกเพราะอันนี้ก็เขียวๆอยู่เห็นไหมลูกใหญ่เนี่ย นะ นี่นะคะ ปลูกเองกินเองค่ะทุกคนสตรอเบอรี่ อยู่ในป่ากะถ่ายแต่หมองป่าป่าเพราะว่ามันสวยมันงามก็อยากถ่ายแต่หมองป่าป่านี่แหละค่ะทุกคน มันย่างแบบอีกเนาะค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนไปย่างแบบ เก็บสตรอเบอรี่ยามเช้ากับย่างแบบอีกค่ะ พุ่นสวยๆใสๆมากกับพุ่นละค่ะ มีแดดมีหยังตอนเช้าก็มีหมอกฟ้าวเก็บสตรอเบอรี่มื้อเช้านี่ย้านนกกินเบิด ไปค่ะไปเก็บสตรอเบอรี่กันย่างแบบโอ้ยไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วสันยายเจิมก็เว้าไปทั่วอีกแล้วเก็บสตรอเบอรี่แล้วมื้อเช้านี้นี่สิไปย่างแบบก็ไปกินสตรอเบอรี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะสวยๆค่ะทุกคนพระเอกมาหนีเร็ว Come here Come here พระเอกมานี่ เอาคือบ่มาพระเอก ไม่ย่านอะไรบ่ถ่ายไอ้คลิปเนี่ยยังว่า FC อยากเห็นหน้า เว้าเรื่องถ่ายคลิปแล่นหนีปั๊บ <laughs> ย่างลงมาแล้วแล่นหนีไปเลยค่ะเฮาบ่เป็นหยังก็ซั่นไอ้เจมส์ก็ถ่ายคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรค่ะดอกไม้ก็สวยๆโอ้ยโอ้ยแม่งผึ่งสิตอมหน้า เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนไปนั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ยแดด แดดดีแท้ๆเห็นบ่ผิวไอ้เจมส์ก็สีแทนเลยค่ะถ้าแดดดีใส่หมวกนี่แหละหมวกน้องแบมเนี่ย น้องแบมมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อน้องแบมเด้อ มาสวีเดนเด้อน้องแบม เอิ้นหาน้องแบมก่อน น้องแบมมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดก็ยายเจิมเด้อได้มาสวีเดนเด้อน้องแบมจะได้มาเก็บเห็ด มาดามน้องไอลินไอ้ ไก่ มาเที่ยวเด้อถ้าอยากมา ถ้าบ่อยากมาเดี๋ยวมาดามพี่เจิมจะไปหาเด้อ เอิ้นเอิ้นหาไปเบิดนั่นล่ะ <laughs> เอิ้นหาเอิ้นหา FC ค่ะทุกคน FC ไอ้ FC ตัวยงได้เจิมได้เว้าได้หัวได้อันนั้นกันได้อะนะ ถ้าเว้าก็บ่บ่แม่นได้ FC ตัวยงฟันแท้เฮาก็ไปเว้าเล่นนำเขาบ่ได้ดอกค่ะเขาบ่กล้าเว้าดอกอันนี้ FC ตัวยงก็กล้าเว้าเล่นได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยๆไปให้ทุกคนนะคะบ่ได้เว้าซื่อก็คิดฮอดทุกคนนั่นล่ะค่ะพี่ๆพี่ๆป้าๆแม่ๆทุกคน ยายเจิมคิดฮอดเด้อค่ะลูกเจิมก็คิดฮอดค่ะลูกเจิมคนยายเจิมอยู่ในป่าถ่ายทอดชีวิตของเจ้าของให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องน้องก็มาเบิ่งเนาะก็มักวิวธรรมชาตินำยายเจิมค่ะ ก็ขอบคุณล่ะที่มาเบิ่งไปค่ะ ไปนั่งกินสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ มากินสตรอเบอรี่นะยายเจิมอีก ฤดูกาลกินแต่สตรอเบอรี่ มื้อนี้ก็นั่งข้างนอกนะคะเอาถอดถอดหมวกน้องแบมออกก่อน น้องแบมไว้เอาหมวกวางไว้นี่ล่ะ มาไอ้ไอ้ เยี่ยมมายามยายเจิมกะ มาใส่หมวกก็ได้เด้อน้องแบมเด้อถ้าอยากมาน่ะนะ ยายเจิมก็อยากให้น้องแบมมานั่นล่ะ มาเด้อยายเจิมถาเก็บเห็ดนำกัน มามากินสตรอเบอรี่ มื้อนี้เว้าแต่หาน้องแบมแต่น้องแบมมันเว้าพื้นกะ ตกใจบ่เนาะน้องแบม สะอึกมันบ่น้องแบม <laughs> ยายแอ๋วที่พากินสตรอเบอรี่ลูกนี้มันหวานบ่นี่เอามาทุกคน มากินด้วยกันค่ะ อืม อืม อร่อย หวาน ดอกไม้ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ก็ยังใส่แกกันไว้อยู่เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งค่ะ เหี่ยวแล้วค่อยเอาไปทิ้ง อืม หวานอร่อย พระเอก เจ้าน่ะแล่นหนีกล้องนะเจ้าน่ะนะ FC เพิ่นอยากเห็นหน้าเห็นอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะแต่เห็นน้อยๆบ่ได้มาเห็นมานั่งเต็มๆนำกันน่ะนะ อันนี้ลูกเล็กๆนี่ก็หวานอยู่ค่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย sweet sweet strawberry honey honey money ยายเจิมเอิ้นพระเอก เอิ้นจั่งใดหลังกล้อง ยายเจิมเอิ้นพระเอก honey พระเอกเอิ้นยายเจิมว่าจั่งใด เอิ้นยายเจิมว่าแม่ แม่ภาษาไอ้ ถ้าเอิ้นบ้านเพิ่นก็เอิ้นมาม่ามาม่า อืม เอิ้นแม่ อืม อร่อย เจิมกับบางเที่ยก็เอิ้นเวลา เวลาเอ๋ยเอิ้นบ่ปากเที่ยที่แรกก็ honey honey เอาไปเอามาก็เอิ้นชื่อไปเลยค่ะ เอาแล้วแล้ว FC ทุกคนก็สิว่า FC เก่าก็สิรู้แล้วหาแม่น FC ใหม่เพิ่นได้ เข้ามาเนาะค่ะเนาะหาเพิ่นอยากรู้ว่า เอิ้นไอ้พระเอกเป็นหยังค่อยเอิ้นพระเอก ก็จะเว้าให้ให้ฟังว่าเป็นหยังคือเอิ้นพระเอก อันเฮ็ดคลิปใหม่ๆแม่นบ่ค่ะทุกคน ทำคลิปใหม่ๆน่ะยายเจิ้มก็เรียกแต่ชื่อซั่นเด้ค่ะ เอิ้นแต่ชื่อเลาแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์พระเอกอ่านคอมเมนต์เบิดเด้อค่ะเด้อพระเอกนี่อ่านคอมเมนต์แปลเป็นภาษาไอ้หยังนะ ถ้าเขียนภาษาไทยมันจะแปลจะแปลออกตรง แต่ถ้าเขียนเป็นภาษาอีสานบ้านยายเจิมนะ หรือว่าภาษาท้องถิ่นนะทุกภาคนะจะแปลบ่ออกค่ะ จะแปลไม่ตรงซั่นเด้ค่ะ ทุกคนนั่นละแล้วบัดทีนี้ ไอ้ ก็แบบว่า เราไปอ่านอันหนึ่งเนาะเราไปอ่านว่าแต่ก่อนเอิ้นแฟนแอนแฟนแม่นบ่เราก็ว่าเอ้าฉันว่า เขาก็เขียนมาแฟนฉันเป็นสามีเธอน่ะเขาเขียนมาแฟนได้จั่งใดว่าซั่น ทีนี้ยายเจิมก็เลยเออเอาใหม่บอกว่าเอิ้นแฟนเพราะว่ายายเจิมบ่ถนัดเอิ้นสามีน่ะนะบ่เคยเอิ้นเลยนะคะทุกคนแต่งงานสองเที่ยแล้วก็บ่เคยเอิ้นจักเทื่อพ่อของลูกก็บ่เคยเอิ้น ชื่อบ่เคยเอิ้นสามีก็เลยบ่กล้าเอิ้นบ่ถนัดเอิ้นเว้าง่ายๆซะไป ว่าไม่ถนัดเรียกน่ะนะนั่นละก็เรียกว่า ไอ้หลังจากนั้นมา FC ก็เขียนมาว่า แฟนไอ้ยายอย่างงู้นอย่างงี้เราก็ไปอ่านแล้วก็เลยบอกว่า ฉันบ่ได้แฟนฉันสามีเธอเลยว่าจั่งซี้เอาแล้วหลังจากนั้นมายายเจิมก็เอิ้นชื่อเลาว่าทีนี้เอา FC ก็มาเขียนว่าจะชื่อเลาชื่อเลาคุณไปเว้าอิหยังมีแต่ชื่อฉันอยู่ในคอมเมนต์แท้ว่าซั่นเอาทีนี้ยายเจิมก็เลยเซาเว้า เลยเอิ้นพระเอกมาแต่นั้นแหละค่ะทุกคนนั่นล่ะเป็นเป็นอะไรถึงเรียกพระเอกก็นั่นล่ะ ที่บอกให้ฟังนี่ล่ะเลยเลยเอิ้นพระเอก มันค่อยสิบ่ได้ยินชื่อใน YouTube ว่าชื่อเลาซั่นเด้ชื่อเลาก็สเตฟานสเตฟานน่ะแหมแต่ยายเจิมมันเวลาบ่เอิ้นฮันนี่ฮันนี่บ่ขานจักเที่ยก็เอิ้นชื่อดังๆเลยหันควักมาเลย <laughs> นั่นล่ะทุกคนมื้อนี้นั่นได้ เก็บสตรอเบอรี่แต่เช้าแล้วแม่นบ่เพราะว่าย้านไอ้นกกินเบิดตื่นขึ้นมาน่ะนกกินสิบหน่วยค่ะแล้วก็จะเอาผ้าสีฟ้ามาคลุมอยู่ไอ้สีสีเขียวมาคลุมผ้ากระแยงอิหยังเพิ่นเอิ้นนะ นั่นล่ะ มื้อนี้แต่งตัวสวยเดินแบบหน่อยนึงแล้วก็ว่าสิมานั่งไอ้ อันเว้าอันนั้นทุกคนฟังก็เลยบ่ได้เว้าค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยเว้าเนาะค่ะเนาะ เว้าอิหยังเดี๋ยวค่อยมาฟังคลิปต่อไปเด้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้อะเด้อค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจอแล้วก็พระเอกขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปของยายเจิมเจิมเจิมต่อไปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hedo hedo.